ช่วงเวลาของการสอบนั้นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับพวกเรานิสิต ดังนั้นเราจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้คะแนนมาอย่างดีที่สุด เมื่อมีการสอบความกดดันจึงเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ที่จะตามมา มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า anxiety ก็คือความกังวล ความกังวลนั้นเกิดขึ้นมาเมื่อต่อเมื่อร่างกายเผชิญกับภาวะ ที่จะต้องเอาตัวรอดหรือรู้สึกถึงความเป็นอันตรายต่อชีวิต แต่ว่าเมื่อถึงเวลาการสอบนั้นจะมีอาการของความกังวลที่เรียกว่า Test Anxiety เป็นส่วนใหญ่ของความกังวลที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าทำงานที่กำลังจะมีการทดสอบ และเครียดอย่างมาก โดยที่ความกังวลในรูปแบบนี้จะทำให้ความสามารถในการสอบนั้นลดลง และความสามารถในการเรียนรู้แย่ลง อาการของ Test Anxiety นั้นทำให้มีสมาธิจดจ่อได้ลำบาก ไม่สามารถนึกถึงเนื้อหาที่ทบทวนมาได้ เกิดความคิดในแง่ร้ายต่อผลการสอบอนาคต ปวดท้องคลื่นไส้ หายใจเร็ว ตัวสั่น เหงื่อออก แล้วเราจะจัดการกับภาวะนี้ได้อย่างไร อย่างแรกครับ ลดความเป็น perfectionist ลง ลดความคาดหวังที่มีต่อตัวเอง ยอมรับว่าเราสามารถทำความผิดพลาดได้ และเราทำดีแล้ว ข้อ 2 ครับ จัดการกับความคิดของตัวเองที่ว่าเราไม่เก่งพอ เปลี่ยนเป็นเราทำได้ เราทบทวนมาอย่างดี 3 ครับ นอนหลับให้เพียงพอ การนอนเนี่ยครับสำคัญมากๆต่อการทบทวนเนื้อหา เพราะมันสามารถทำให้เราจดจำเนื้อหาที่เราทบทวนมาได้นะครับ 4 ครับ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสอบครับสำคัญมากครับ เพราะว่าการทบทวนเนี่ยครับสามารถทำให้เรามั่นใจและคลายความกังวลไปได้ระดับหนึ่งเลยครับ สุดท้ายครับ การหายใจลึกๆนะครับ สามารถช่วยให้เรามีสมาธิและเราสามารถแก้โจทย์ไปทีละขั้นตอนได้อย่างง่ายๆครับ ความกังวลนะครับ เมื่อมากเกินไปนะครับ สามารถทำให้เกิดข้อเสียอย่างมากต่อการใช้ชีวิตนะครับ แต่เมื่อมีถึงแค่เพียงนิดนึงเท่านั้นครับ เพียงแค่นิดเดียว สามารถทำให้เราคาดการณ์ถึงอนาคตล่วงหน้า และสามารถจัดการกับมันได้ครับ